ชื่อนายครับผมนายนิพนธ์ นงกระโทก AKA Second Size ครับผม ผมมาจากจังหวัดสระแก้วครับผม ตะวันออกอีไซด์ครับ ตอนนี้ผมอายุ 20 แล้วครับพี่ ผมมาจะตะเวนไปตามเวทีต่างๆเนี้ยครับ เป็นเวที battle เล็กๆครับผม แล้วก็จะมีแบบทำเพลงบ้าง แต่คือส่วนมากจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เพลงครับ คือผมมาเป็นคนที่แบบชอบ battle มากเลยครับ first แชมป์ของผมเลยครับนาตั้มดาจิมครับไปเป็นกรรมการ วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้แชมป์แล้วแบบนาตั้มก็มาเป็นกรรมการที่ตัดสินเหมือนใครใจผมเนี่ยที่มาสมัครรายการ Another World เนี่ยคือแบบว่าผมเห็นเลื่อนผ่าน TikTok ครับผมตอนเจอพี่ซัมดองคือลำบากใจกว่ามากๆครับพี่คือพี่ซัมดองเป็นคนพาผมเข้ามาในบ้าน 540 อย่างเงี้ยครับจากการเห็นแววผมที่เวที battle เล็กๆ ก็คือผลออดิชั่นยังไม่ประกาศพี่ดองทักมาคุยในแชทกับผมว่าแบบบอกผมว่าไนท์ถ้าเจอกันเนี่ยต้องทำให้เต็มที่สัญญานะ
หน้าอย่างมึงนี่เหมาะสมกับผีมึงชนะโลกามันก็ไม่สมศักดิ์ศรีเพราะสมองมึงมันมีแต่คำที่ควายใช้กูแรปแต่คำหยาบที่ทำให้พ่อมึงตายไหม
คิดว่าอยากให้รายการมีซีซั่น2ผมว่าเป็นแบบว่าคำถามที่ใครต่อใครหลายคนไม่ว่าจะคนที่แข่งแล้วหรือยังไม่เคยแข่งต่างให้คำตอบว่าอยากให้มีรายการซีซั่น2แน่นอน
เธอดีและฉันก็มีสัญญาน้ำถ้าอ่านไม่ดีแต่ฉันนั้นมีกัญชา
เพลงวันนี้ที่มาทำนะครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณซีนายแล้วก็คุณเดอะเบส
So baby let me be your man take care to first class.
วางคอกอดเอาไว้ให้นานฉันรู้เธอไม่ต้องการพอ กอดเอาไว้ให้นานฉันรู้เธอไม่ต้องการพอเธอเดี๋ยวขอใหม่
Shake it, yeah. Shorty tryna fuck เธอต้องการจะรัก I some more we and she me to tryna pop yeah. ขอให้ your boy ตอนเสร็จจากผมก็ให้มา rock to any minute feel like Uzi baby I just wanna rock.
ไม่ว่าจะสายทำเพลงสายอะไรนะครับที่อยากจะมาลองแบบ การใช้การด่าการ battle เล่นแบบการฟรีสไตล์สดบนเวทีอย่างนี้สิ่งที่ควรเตรียมตัว ของที่ผมในความคิดผมนะคือ ความพร้อมเรื่องการใช้คำให้มันต่อเนื่องแล้วเรื่องการแก้คำหลายๆอย่างใน part การ battle กับ part การทำเพลงเนี่ยมันต่างกันพอสมควรครับเหมือนกันที่ part การทำเพลงก็อาจมีความยากในแบบของมัน battle ก็มีความยากในแบบของมันครับผมก็มีเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแก้คำต่างๆนานาการใช้ punchline การ flow ยังไงให้แบบว่ามันไม่หลุดและสามารถเอาใจคนดูได้ครับผมก็อยากให้หลายๆคนที่อยากจะมาลองเดินสายนี้ทำการบ้านกันเยอะๆครับ